พระพุทธรูปประจำวันเกิดทั้ง เจ็ด วัน เป็นที่เคารพสักการะ และเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของพุทธศาสนิกชน มาดูกันว่า พระแต่ละปางมีความหมายอย่างไร พระประจำวันอาทิตย์ คือ พระพุทธรูปปางถวายเนตร ประทับยืน มือทั้งสองประสานกันวางไว้ด้านหน้า พระพักตร์สงบ สายตาเพ่งต่ำ แสดงถึงการเพ่งพิจารณา และความมีสติ พระประจำวันจันทร์ คือ พระพุทธรูปปางห้ามญาติ ยกพระหัตถ์ทั้งสองขึ้นเสมอพระอุระ แสดงถึงการห้ามญาติไม่ให้ทะเลาะกัน เป็นสัญลักษณ์แห่งการระงับความขัดแย้ง ด้วยสติและเมตตา พระประจำวันอังคาร คือ พระพุทธรูปปางไสยาสน์ แสดงถึงพระพุทธองค์บรรทมตะแคงขวา พระพักตร์สงบ เยือกเย็น เปรียบเหมือนการเข้าสู่ปรินิพพาน สื่อถึงความสงบและการปล่อยวาง พระประจำวันพุธกลางวัน คือ พระพุทธรูปปางอุ้มบาตร ประทับยืน ถือบาตรไว้ด้านหน้า แสดงถึงความเรียบง่าย สมถะ และการดำเนินชีวิตด้วยความพอเพียง พระประจำวันพุธกลางคืน คือ พระพุทธรูปปางป่าเลไล ประทับนั่งห้อยพระบาท มีช้างถวายอ้อย และลิงถวายรวงผึ้ง สื่อถึงความศรัทธา ความกตัญญู และความร่วมมือของสรรพสัตว์ พระประจำวันพฤหัสบดี คือ พระพุทธรูปปางสมาธิ ประทับนั่งขัดสมาธิ พระหัตถ์วางซ้อนกันบนตัก แสดงถึงการบำเพ็ญเพียรและปัญญา เป็นสัญลักษณ์แห่งความสงบภายใน พระประจำวันศุกร์ คือ พระพุทธรูปปางรำพึง ยืนพระหัตถ์ทั้งสองประสานไว้ที่หน้าอก พระพักตร์สงบอ่อนโยน แสดงถึงการพิจารณาธรรมและการใช้ปัญญาอย่างลึกซึ้ง พระประจำวันเสาร์ คือ พระพุทธรูปปางนาคปก ประทับนั่งสมาธิ มีพญานาคแผ่พังพานปกป้อง แสดงถึงการปกปักคุ้มครอง ความมั่นคง และการเอาชนะอุปสรรค พระประจำวันทั้ง เจ็ด วัน ไม่เพียงแต่เป็นที่สักการะ หากยังเป็นเครื่องเตือนใจ ให้เรามีสติ เมตตา และดำเนินชีวิตด้วยความสงบ